ไปเลย เดี๋ยวกันดั้มไม่ใช่ของโชว์ โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile ในที่สุดเราก็กลับมาในเซิร์ฟจีน แหม ไม่ได้กลับมานาน มีหุ่นอะไรมากมายเต็มงอกเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าแทบจะรีวิวไม่ทันแล้ว หลังจากที่เราไปป้วนเปี้ยนเซิร์ฟไต้หวันมาตั้งนานนะครับ ขอพักหุ่นใหม่ไว้ก่อน ขออนุญาตเคลียร์หุ่นตัวนี้ เป็นหุ่นที่ผมอยากทำมานานมากแล้ว เพราะว่ามันไม่มีในเกมหลัก แล้วก็เราก็เล่นไปหลายตาแล้วด้วย หุ่นตัวนั้นก็คือนี่เล่นบ่อยมากตัวนี้ แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวสักที ก็อยู่ของคนอื่นเช่นเคยครับ ตัวนั้นก็คือ New Gundam เอช ดับเบิลยู เอส หรือว่า Heavy Weapon System นั่นเอง คือ New Gundam ที่ติดแพ็ค Heavy Weapon System ร่างติดเกราะของตัว New Gundam เอง แต่ New เอช ดับเบิลยู เอส ของเกมนี้นั้นไม่ได้เพียงแค่หุ่นติดเกราะเท่านั้นนะครับ มันยังมีความพิเศษอยู่ ถ้าเกิดใครที่ดูมาหลายๆคลิปก็คงจะรู้แล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ครั้งนี้เราก็จะมารีวิวแบบเจาะลึกอีกทีหนึ่งว่าตัวหุ่นนั้นมีลูกเล่นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ไปดูกันแน่นอนว่าตัวนี้ในเกมหลักไม่มีนะครับ ในเกมหลักมีเพียงแค่ New ธรรมดากับ High New เฉยๆ โอเค ตอนนี้ก็มาดูกันดีกว่าครับว่าสำหรับตัว New Gundam เอช ดับเบิลยู เอส จะมีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น Beam Rifle แต่ในเกมก็มันจะลูกใหญ่กว่าเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นปืนที่โมเข้ากับปืนเก่าของ New นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด นัด ลูกมันก็จะใหญ่กว่า beam ธรรมดานิดหน่อย ถ้าฟันตัวนี้ก็จะมีหลักๆไม่เยอะมากนะครับ ฟันแค่ สอง ที เวลาที่อยู่ในเกราะ New เอช ดับเบิลยู เอส นั้นสามารถฟันได้แค่ทิศทางเดียวตลอดนะครับ งั้นเรามาดู skill อื่นกันดีกว่า skill แรกยิง missile ตรงไหล่นะครับ ยิงเป็นชุดมีทั้งหมด สาม ชุด ซึ่ง skill นี้สามารถกดชาร์จได้นะครับ เพื่อออกไปเป็น beam ยิงทีเดียวล้มนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ beam snipe skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็น beam ตรงโล่ เป็น beam ขนาดใหญ่ skill สองหลังๆก็จะเป็นการกดส่ง fin funnel ไปยิง มีทั้งหมด สอง ชุดเหมือนเดิม สำหรับในตัวล่างนี้ก็จะไม่มี combo อะไรเยอะแยะนอกจาก combo ยิงนะครับ ก็จะเป็นการยิงแล้วก็ตามด้วย missile หรือจะกดยิงแล้วก็ตามด้วย beam ใหญ่ ส่วนถ้าไม่ตายมาดูกันครับ ก็เป็นการยิงกราดส่งทุกอย่างไปเท่าที่มีนะครับ นี่แหละคือตัว New เอช ดับเบิลยู เอส ทั้งหมด เป็นหุ่นที่ยิงแจกของหนุกๆตัวหนึ่งครับ มีทั้ง funnel มีทั้ง beam ใหญ่ ทุกอย่าง ใครที่ชอบเล่นสายยื้อก็เล่นโหมดนี้สบาย แต่อย่าคิดว่ามันจะมีแค่ New เอช ดับเบิลยู เอส แล้วก็จบเลย ตัวนี้ยังมีโหมดพิเศษอีกร่างหนึ่ง ซึ่งเป็นโหมดที่จะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดของเราน้อยนะครับ อ่า ใน training มันอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันไม่สามารถทำให้เลือดเราลดน้อยได้ งั้นเราไปดูอีกร่างหนึ่งกัน แต่หลายคนคงจะรู้อยู่แล้วแหละ นั่นก็คือร่าง New Gundam Double Fin Funnel นั่นเอง ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเลือดเหลือน้อยเป็นพิเศษนะครับ มันจะขึ้นมาตรง skill แรกให้เรากดด้านหลังเพื่อเข้าสู่ร่างนี้นะครับ แล้วก็จะทำการ heal ตัวเองในระดับหนึ่ง อย่าถามเหตุผลว่าทำไมจาก New เอช ดับเบิลยู เอส มันถึงกลายร่างมาเป็น Double Fin Funnel ได้ คิดซะว่ามันคือกิมมิคพิเศษเฉพาะของเกมพี่จีนแล้วกันนะ ในร่างนี้จะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น Beam Rifle ก็เป็นปืนปกติของตัวมันเองนั่นแหละ มีทั้งหมดเจ็ดนัดเหมือนเดิม แต่ว่าขนาดเล็กลงกว่าร่างก่อนหน้านี้ มาดูท่าฟัน ฟันธรรมดา โอ้ มันดูเหมือนผสมท่าฟันของเกมเราอยู่นิดนึงนะ ไอ้ที่มันเป็นปาดไปข้างหน้าอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มีการฟาดข้างฟัน นี่ไงท่าต่อยในตำนาน ส่วนแดดฟัน อืม ก็จะเป็นการตบสองที มาดู skill แต่ละ skill skill แรกก็ เปลี่ยนจาก missile ก็มาเป็นยิงบาซูก้าข้างหลังนะครับ ยิงได้ที่ทางเดียวนะครับ เป็นการยิงออกจากตูดเหมือนกับเป็น signature ของตัวนิวนั่นเอง ส่วน skill ที่สองนะครับ เป็นการใช้ Fin Funnel คนละแบบกัน อย่างแรกกดธรรมดา ก็จะเป็นการส่ง วิธีการส่ง Fin Funnel มันจะเหมือนกับของเกมหลักก็คือ เราต้องกดแช่ค้างไว้นะครับ แล้วมันจะส่งออกไปทั้งหมด แต่จะส่งกี่อันก็ได้แล้วแต่นะครับ จะส่งมันทีละสองอันเหมือนเกมหลักก็ได้ เอ้ย เมื่อกี้ผมเผลอกดไปละ ถ้าเกิดเรากดเป็นด้านหลังก็จะเป็นการกางพุงนะครับ เอาง่ายๆว่าเมื่อเราเข้าสู่ร่างนี้แล้ว มันก็จะเป็นร่างที่ยิงแหลกไม่ไหวก็เปลี่ยนมาเป็นร่าง save ตัวเองแทน แต่เอาโดยรวมก็คือ อย่างน้อยมาทำอย่างเงี้ยมันดูดี ดูมีอะไรกว่าไอ้ร่าง ดูมีอะไรกว่าตอนถอดเกราะของ เอ ดี จี โอ อีก ถ้าเป็น เอ ดี จี โอ นี่ถอดเกราะแล้วทำหาอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ulti แต่อันนี้คุณยังมี Double Fin Funnel ที่สามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับ จะเล่นยิงแบบปกติก็ได้ หรือจะส่ง funnel ไปเป็นชุดก็ได้ แล้ว ulti ล่ะ ulti ของตัวนี้ไม่ใช่เป็น ulti ที่เอาไว้ทำ combo นะครับ คนดูแล้วมันเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แต่ว่าคุณลองดูจำนวน funnel มหาศาลสิครับ ตอนแรกมันมีทั้งหมด สิบสอง นัด แต่ตอนนี้มันคูณไปอีก สิบ เมื่อเรากดท่าไม้ตายเข้าไป ใช่แล้วครับ เรามีกระสุน Fin Funnel ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด โอ้โห ส่งไว้แบบ เอาไว้กาใช้ชาติหน้านะครับ แต่ไม่ต้องห่วง ไอ้เหลืองๆที่มันขึ้นมาแทนหลอด burst เมื่อกี้มันจะหมดก่อนพอดี ก็จะทำให้เรากลับเข้าสู่ร่างเดิมนะครับ combo ตัวนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้วจะมี combo กับการยิง แล้วก็ตามด้วยบาซูก้า แล้วก็ฟันด้วยตามด้วยบาซูก้านะครับ อย่างนี้ เท่านี้แหละครับ นี่แหละคือ New เอช ดับเบิลยู เอส ที่แถมร่าง Double Fin Funnel มาให้คุณเล่นด้วยอเนกประสงค์ไม่พอ ยังมีโหมดให้เล่นหลากหลายอีก อารมณ์มันเหมือนคล้ายกับ เอฟ เก้าสิบเอ็ด Metal Build ที่เราเคยรีวิวไปนั่นแหละครับ ที่มีทั้งหมด สอง ร่างในตัวเดียว เพื่อไม่ให้หุ่นมันน่าเบื่อเกินไป ถือว่ารายละเอียดเขาดีฮะ อย่างน้อยก็ยังทำร่างหลายๆร่างมาให้เราใช้ได้ โอเคงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าอดใจไม่ไหวละ คือเราเล่นมาหลายรอบมากตัวนี้แต่ไม่มีโอกาสได้แบบว่าเล่นจริงจังเลย สำหรับทีมที่เราจะไปเล่นก็รอบนี้ขออนุญาตเอาหุ่นที่ตัวเองไม่เคยเล่นไปแล้วกันมีหัวหุ่นมากหน้าหลายตาเข้ามาก็เอาเป็นทีมนี้ไป เพราะก็อย่างที่เห็นครับว่าตอนนี้มีทั้งไอกันดั้มแล้วก็ G Cell Perfect Pack แต่ G Cell เราเคยเคยเห็นผมเล่นไปแล้วแหละในไลฟ์ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลา ตั้งบอทตบบอทเอาเลิกกันใช้เหมือนเดิมไปนิวนี่ยังไงก็ได้อยู่แล้วครับถ้าเกิดเล่นเลี้ยงอาวุธเป็นดีๆโตหุ่นอ่ะตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆเราสามารถถอดร่างได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยมันกันแบบประมาณว่าเออนี่คือร่าง เอ ดับเบิลยู เอส นะต้องเล่นร่างนี้ให้คุ้มก่อนเดี๋ยวพอโจรตัวจริงๆค่อยกลายไปเป็นร่าง Double Fin Funnel ก็ได้
ニュータイプは殺し合う道具じゃない。
ไปกันเถอะอามูโร่
ドンは最後まで剣を収めるつもりはないのです。
อยู่ที่ไกลๆทำไงส่งฟันเนเอ้ยส่ง missile ไปก่อน beam ไม่โดน funnel missile มีเป็นชุดส่งไปเลยครับส่งให้หมดสามชุดเลยเดี๋ยวก็ต้องโดนสักอันหนึ่งอ่ะ ด้านหลัง beam อ๋อยัง ชาร์จบ้างดีกว่า มาแล้วมันเริ่มเข้ามาหาแล้วซีบุ๊ก ซีบุ๊กเหรอ ฟินฟันเนล แหมจะใส่โล่ใส่ผ้าคลุมผ้าคลุมอะกันฟินฟันเนลไม่ได้นานหรอกนะ เอานี่ไปแดกอืม ดูเวอร์วังอลังการมากฮะ โอ้เป็นหุ่นสาพันทั้งนั้นเลยว่ะเอ้ยแต่เมื่อกี้มันมันมันไม่ใช่หุ่นสาพันล้วนนะมันเป็นสาพันที่ขโมยมาอีกที <laughs> บีมโอ้โหไม่โดนมันโดนมันพิ้วมันพิ้วมันพิ้วโอ้สวมวิญญาณกาโค โอเคเอ้ยเอ้ยโอ้บอทบอท บอทยังไงก็คือบอท missile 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 ส่งไปให้หมดเถอะ missile ไม่ต้องดองไว้หรอกครับเดี๋ยวต้องยังไงก็ต้องโดนสักอันหนึ่งอ่ะ นี่ เอายิงหลอกยิงยิงลำร่องทีนึงไม่โดนใช่ไหม ไม่ไม่โดนเหมือนกันเลย โอเคส่วนใหญ่แล้วที่มันจะโดนหลักๆก็คือมี missile กับ ฟินฟาเนนั่นแหละฮะ beam โอเคไม่เป็นไรยิง beam ไม่โดนไม่เป็นไรขอให้โดนบุ๋มก็พอสลับอาวุธก่อน จะได้ reload ใหม่อุ้ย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 บัญชี เส้นมันใหญ่เส้นมันใหญ่ ไหนจะเอาอะไรอีก ยิงเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ เล่นหุ่นของปล่อยของยังไงก็ต้อง ทิ้งรักษาระยะอยู่แล้วฮะ ถ้าเล่นในสองสองอ่ะหาคนนำดีๆสักคนหนึ่งก็โอเคแล้วครับ อย่าโดนเข้าง่ายๆก็พอ เฮ้ยรอบนี้ funnel มันหลบได้หมดเลยว่ะ หรือมันเป็นพลังของ Destroy Mode กันแน่ missile missile อุ้ย ได้มันตีละแต่เดี๋ยวก่อน มันยังไม่มีตัวไหนแบบว่าเข้าคนโหด โอเคฮะตอนนี้เราเลือดยังไม่ถือว่าวิกฤตมากนะครับยังไม่ถึงขั้นที่เราสามารถเข้าร่าง Double Fin Funnel ได้ แต่กูว่าน่าจะได้เข้าเร็วๆนี้แหละเฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งมาหาเขาเลยเข้ามาหาทำไมวะ อืม เข้าไปใกล้ๆแม่ง YOLO beam อืมอัดหน้า หน้าสะบัดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอางี้เหรอเอางี้เหรออืม funnel อืมโอ้ยปีหมดทำไมก็ยิง beam นี่สิวะตีเอ้ยตบ ตอกแรกได้ตบสองก็ อันนี้มาเป็นไงล่ะอืมไม่โดนเลยสักอัน ไม่เป็นไรมีมีมีไว้เพื่อยูโรอยู่แล้วแคมเฟอร์เสือกพิวเฉย ไป funnel ยังไม่ถึงวิกฤต ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง ถึงจะเข้าร่าง Double Fin Funnel ได้ กูก็เลยยืนอย่างนี้ไปไปเรื่อยๆนั่นแหละในทั้งวัน อืม จิงเฮดุงกดมาแล้วครับ อืมเอาเยี่ยมโดนแล้วไม่น่าถอนเลย อีกรอบนึงก็ได้ beam โอ้โดน snipe แล้วก็เอา beam อีกนั้นเอ้ยเกือบโอเค กูรอมานานละได้เข้าร่างนี้ อืมอืม Fin Funnel แบบกลางมุ้งแล้วเข้าไปต่อยแม่งอือ ข้อดีตรงที่ Double Fin Funnel เราไม่ต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเราสามารถทั้งกลางก็ได้เอาไปส่งไปยิงก็ได้ฮะ ในเมื่อให้ของเรามาเยอะขนาดนี้ อืมอืม เอเอ เอ้ยเอาไปดิเอ้ยเอ้ยมันต่อยกูอืมน่าจะแตกเอายัง แย่ก็นี่ดีครับ ไป funnel โคตรโคตรโคตรเยอะเลย funnel อื้อหืออื้อหือตบแปะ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 เรียบร้อย ตัวนี้ดูยังไงแล้วน่าจะเอาไม้ตายไปใช้กับร่าง เอช ดับเบิลยู เอส อะคุ้มสุดละ ไม่น่าเอามาใช้ร่างนี้ร่างนี้แม่งคือมีข้อดีอย่างเดียวคือใช้ funnel ได้ไม่จำกัด แค่นั้นเอง นะรอบนี้เราลองไปโดนกระทืบบ้างดีกว่าครับกับคนจริง ดูสิ เฮ้ยมาแล้ว เจอกับชินะจังปกติแล้วเล่นแต่นิว เอช ดับเบิลยู เอส นี่ไม่เคยเอามาเล่นแบบหนึ่งหนึ่งเลยนะ มันมันเล่นได้ผลอะกับตอนเล่น สองสองไปเพราะว่ามันเป็นหุ่นคอยยิงข้างหลังให้แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าต้องมาเจอกับตัวตัวไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้เยอะขนาดไหนนะต้องลองลุ้นกัน มา
ニュータイプは殺し合う道具じゃない。
หามุมยิงดีๆเลือดเท่าไหร่
戦闘配備って
สองพันเก้าร้อย โอเคไหวอยู่ ฟันเนล
戦いになるんですね。
ฟินฟันเนลเออ ลุกขึ้นมา ยิง ไม่สนใจ เฮ้ยมันจะข้างฟันใส่กูเลยว่ะโหติดใจแน่วแน่ ฟันเนลอันหลัง อุ้ยอุ้ยมาถอดล่างมาถอดล่าง
ないやつ。
บีม ไอ้ไงจะยิงสะท้อนโล่ใส่กูเหรอ ไป ฟันเนลโอเค ฟินฟันเนลนี่สั่งการได้ดีจริงๆคราวนี้อะไรอีกโอ้โหเฮียชิบหายละกูน่ะจะปกป้องตัวเองยากเออ โอ้ย stun อีกแล้ว บีมเออ รอเวลานี้มานานลุกขึ้นมา แปะโอเค missile missile Funnel ฟิน funnel เออโอเคได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเราไม่วู่วามก็ได้อยู่ ฮึบแปะไอ้ไปทัน เออ ขอโทษด้วยทุกคน ความว่าของนิวกันดั้ม เหี้ยไม่เล่นกูแล้วล่ะ ลอยสูง โอ้ยลอยสูงก็ไม่พ้น ส่ง ฟินฟันเนล แปะโอเคยิงโดนละ เอาไงดีเอาไงดีแปะ ไปเลยเดี๋ยวกันดั้มไม่ใช่ของโชว์โอ้ รอดได้ไงวะ ถอดล่างแม่งเลยเพื่อความปลอดภัยโอ้โหอาโมโลอาโมโลกับอาโมโลเจอกันอือหืออือหือ อย่าคิดว่ากูก็ไม่มี funnel เอ้ยไม่พี่ผู้ผิดบาซูก้าไอ แต่กูมี funnel แถมเข้ามาเท่านั้นแหละ มามายาวๆครับยาวๆยาวๆตั้งโลกาด อืออือแปะ แปะโอ้ฉันแพ้อามูโล <laughs> ไม่น่าไปหาเรื่องไปต่อยมันเลย มาไปเล่นตัวอื่นมั่ง บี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 ลองบีมลองบีมมันเยี่ยวใส่เราหลังมา แปะอืม โอ้โหมาปั๊มมาปั๊ม แปะ เออ ทำไงได้วะอามูโลแม่งเลือดเยอะกว่ากูอีก เออแม่งอย่ายิงก็ไม่ทันอีกขอนอนก่อนแล้วกันให้นาปามันให้หายไป เออแม่งยิงนาปาใส่กูอีกแล้วยังไม่เคยเล่นแต่ละตัวเลยอย่างที่บอก เฮ้ยหน่อยแน่เอาอย่างนี้ใช่ไหมเอาอย่างนี้ใช่ไหมเกโคโจเดียลืออันนี้กูรู้อยู่แล้วแหละถึงกูจะไม่เคยใช้ Turn X มา เอาอะไรก็มา อันนี้อะไรวะถอดร่างอ๋อไอ้เหี้ยถอดร่างอวตารนี่ที่ผมเคยโดน ถอยถอยโอเค ถอย มาดิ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  บีมใหญ่ อุ้ยออสุก้า นี่ แปะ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 โอ้ย กูละเกียดบีมจากบนหัวเลยอืม แปะแปะโอเค อืม ถอดล่างถอดล่างถอดล่างแล้วเป็นอมตะโหโคตรดีเลยแปะ นี่อันนี้อะไรอ๋อ Shining Finger combo ได้เมื่อกี้กูลองกดมั่วนะ ไม่ไม่ฟันแล้วก็ skill หนึ่ง skill สองเมื่อกี้ Super Armor เออเออแล้วก็ Shining Finger เอาไม่ตายเหรอ งั้นลองอย่างนี้ก็ได้ แปะ แปะแปะ ถอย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 เฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดก นี่โชคดีนะที่มันเอาหุ่นเลือดเยอะมาไว้ตอนแรกอะ่ะเอ้ยตอนหลัง ถ้ามันเอาไว้ตอนแรกกูกูแตกตั้งแต่ เอามาโลแล้วแหละ <laughs> โอเคไปต่อครับ
まあ。
ถือว่าไหวอยู่อะถ้าได้หนึ่งหนึ่งแต่หุ่นมันเหมาะเอาไว้เล่นสองสองกว่า ต้องหาคนนำสักคนหนึ่ง งามๆฮะไปอุ๊ยกดผิด โอ้โหพูดไม่ต้องเท้าความอะไรเยอะครับ มาเลยฮะตา สอง วี สอง รอบนี้ขออย่างเดียวขอให้มีคนนำดีๆให้แล้วผมจะยิงให้สบายๆและก็อีกอย่างหนึ่งขอให้ไม่เจอมหากอริลล่าเข้ามาไวๆนะแต่ไม่น่าจะได้แล้วแหละเพราะว่ามีทั้ง Diver Ace กับ Dark Matter ดูทรงแล้วนี่น่าจะเอาตัวรอดยากนะครับถ้าเกิดเรารีวิวไอกันดั้มแล้วเราต้อง Reborn ด้วยป่าวะจำได้ว่าเคยเล่น Reborn อยู่ครั้งหนึ่ง
ニュータイプは殺し合う道具じゃない。
อาจจะมาเป็นแพ็กเกจก็ได้ไงมา
戦闘配備。
พูดมากเยอะไม่ต้องอะไรเยอะ
戦
บีไปก่อนเลยโอ้ยยิงกูทำไม กูเสียฟอร์มเลยเห็นไหมโอ้ย บีม มันกันโล่มันกันโล่ เฮ้ยมันกลับมาละโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คลิปคู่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  ไอ้เหี้ยไม่ทันชิบหายละ มันไม่ได้ช่วยกูด้วยกูต้องเอาตัวรอดเอง ตีโอเครอดละ แต่หุ่นโคตรอื่นเลยฮะ บีมโอเค ใจเย็นใจเย็น ทุกปัญหาไปทางออกเสมอ เอาเฮียเขาไปโดนบีมเอง ตีโอ้ยโดนโดนอยู่โดนอยู่ เดี๋ยวเพื่อนกูช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ฟันเดียวฟันเดียวไอ้เหี้ยฟันเดียวไม่ตาย ตายห่าอุ้ยสวยครับพี่โอ้เก็บสองให้บุคุ้มแล้วล่ะ โอ้โหสุนกวนอีก คุณแต่ละตัว ต้องช่วยเขาต้องช่วยเขาต้องช่วยเขา อืม กัน อืมอืมโอเค ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอด เกมกันดั้มไม่ใช่ของตั้งโชว์อีกรอบ <laughs> แปะถอนล่าง โอเค ต่อยเลย โอ้ไม่น่ารอดไม่น่ารอดละกูอยากจะต่อยละ เอาเอาเอาอะไรของพี่อะไรของพี่นี่แหละรวมหมัดแม่งเลยเฮ้ยดีเซล ดีเซลก็มาดิสัตว์ ดีเซลก็มาดิวะโอ้ ไม่รอด แต่คุ้มแล้วล่ะจากนั้นกูได้เอา Double Fin Funnel ไปไล่ต่อยคนก็พอใจละเอาไอ้นั่นเหมือนเดิมแหละ ปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง โอ้ยใครยิงหลังกูวะ อันนี้ไอ้เฮียนี่นี่เอง ต่อไปก่อน ไปไปถอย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 เอาไอ้มัน stun เพื่อนตัวเองมัน stun เพื่อนตัวเอง ไอ้มาหาแล้วมาหากูละไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ปึ๊บอืม อืมอืม combo เฮ้ยเฮีย combo ไม่เท่ว่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าน่าจะเป็นท่าฟันธรรมดานะ เด้ง ไม่น่าเลยกู เอาไงดีเอาไงดี โอเครีบไปหามันรีบไปหามัน บีมไอ้เหี้ยไม่ทันโหย ที่เหลือนี่คือโยนล้วนๆละเพราะสองตัวนี้กูยังเล่นไม่ทำชำนาญพอแต่จะพยายามไม่โยนมาก โอ้ยสตันเฮี้ยๆอีกแล้ว มา อะไร อืมอืมอืม โอเค วันนี้ใกล้ตายละเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยแม่งอัดหลังกูอีก เชี่ยนี่ โอ้ยชิบหายแล้วกันสัญญา เฮ้ยไม่สนใจกูอะ บีม ไม่ตาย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  ต้องระวังต้องระวัง เฮ้ยเฮ้ย ไม่แน่กูเข้าร่างนี้ได้เว้ย <laughs> อมตะ ต้องขอบคุณที่ร่างนี้มีอมตะให้รอดเลย แต่ที่แน่ๆคือต้องขอบคุณ เพื่อนด้วยเพื่อนแม่งช็อตสวยหลายรอบมากอะโอเคโอเคขอบคุณครับที่มาเล่นด้วยกัน
戦いは終わりました。
อย่างนั้นก็รอดว่าตานี้ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วแม่ง เจอมหากาพย์หุ่นสามก๊กเข้าไปนะครับโอเคก็จบไปนะครับสำหรับตัว New Gundam เอช ดับเบิลยู เอส เป็น New Gundam เอช ดับเบิลยู เอส ที่ไม่ได้มาแค่ร่างเดียวนะครับ มันยังแถมร่าง Double Fin Funnel มาให้ด้วย ถือว่าแจ่มแมวมากๆเลยครับ เป็นหุ่นที่ลงลงมานานแล้ว แต่ว่าก็ถือว่ายังเป็นหุ่นที่เล่นสนุกอยู่ ถ้าใครที่ชอบหุ่นตระกูล New Gundam เป็นหุ่นที่มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะดีนะครับโอเคหุ่นตัวต่อไปก็จะเป็นหุ่นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชม ใครที่มีหุ่นอยากจะให้ request หรือว่าอยากจะให้ผมเป็นขอทาน gaming ก็สามารถติดต่อกันได้หลังไมค์เช่นเคย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ